สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับต้นไม้กับการจัดสวนนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงต้นไม้ ประจำจังหวัดนครราชสีมานะฮะ ชื่อว่าต้น สาธร ต้นสาธรนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับถนนสาทรที่กรุงเทพไม่เกี่ยวกันนะฮะชื่อต้นสาธรนะฮะต้นสาธรเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมานะฮะ นี่ เพราะแต่ละจังหวัดจะมีต้นไม้ประจำจังหวัดนะฮะเดี๋ยวเราจะค่อยๆพูดถึงไปทีละจังหวัดนะครับ ชื่อพื้นเมืองนะฮะของต้นสาธรนะฮะก็จะชื่อมีหลายชื่ออย่างเช่นกระเจาะนะฮะ หรือว่าสะท้อนนะฮะแล้วก็อื่นๆนะฮะอีกหลายชื่อนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูใน Google ได้ฮะมี หลาย หลายหลายคลิปนะที่คนก็พูดถึงกันนะฮะแต่ผมก็จะอธิบาย สั้นๆแต่มีความหมายในความรู้สึกนะฮะ อย่าไปซีเรียสมากครับลักษณะต้นสาธรนะฮะที่ดูไงเป็นต้นสาธร ถ้าเป็นพวก มือมือใหม่ก็จะยากนิดนึงฮะแต่ถ้าเป็นมือพวกมือปลูกต้นไม้เก่าๆนะก็จะ ก็จะดูเป็นนะฮะสังเกตจากนี่แหละฮะ ลำต้นนะฮะเป็นไม้เนื้อแข็งนะฮะ เปลือกเรียบนะฮะเทาอมดำนะฮะ แต่เป็นสะเก็ดเล็กๆนะฮะไม่รู้มีใครมองเหมือนผมหรือเปล่า ส่วนใบเนี่ยฮะ ใบจะเป็นออกเป็นแบบ ประกอบ เอ่อ แบบ ปีกนกนะฮะ ปลายใบแหลมนะฮะโคนใบเบี้ยวขอบใบเรียบเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าปลายใบฮะ ปลายใบแหลมนะฮะอันนี้โคน เนี่ยโคนใบนะฮะอ่าแล้วก็ นะฮะขอบใบนะฮะ อืม ครับสำหรับเอ่อ ดอกนะฮะดอกมันจะเป็นสีขาวๆม่วงๆอ่อนๆอะไรแถวๆนั้นนะฮะผมก็มองไม่ ไม่ค่อยชัดนะฮะ แต่ต้นนี้ วันนี้เราถ่ายกันเนี่ยมันมันยังไม่มีดอกนะฮะก็เลย <laughs> ไม่ได้เอาดอกมาฝากกันนะฮะ ดอกจะเป็นออกเป็นรูปถั่วนะฮะจะออกประมาณเดือน มีนาเมษานะครับช่วงมีนาเมษาในต้นไม้จะออกดอกกันเยอะนะแล้วก็ช่วงผลัดใบด้วยครับ อืมเดี๋ยว คอยชม ภาคต่อไปและสังสาธรแบบเต็มเต็ม เต็มเรื่องนะฮะวันนี้เราจะมาแนะนำว่าเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมาก่อนนะฮะส่วนฝักนะ ฝักจะเป็นฝักแห้งนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินดูก่อนนะว่าจะมีฝักให้เห็นหรือเปล่านี่ฮะ เป็นฝักแห้งไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ย ครับอาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะฮะ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ อ่าฝักจะเป็นฝักแห้งแล้วก็จะมี เมล็ดนะฮะ ด้านในฮะ ในฝักฮะสามสามเมล็ดนะฮะ เป็นสีน้ำตาลนะครับ ฝักเนี่ย ก็จะออกประมาณสักช่วงไอ้ผลนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณพฤษภาถึงธันวานะฮะก็จะออก เอ่อต้นสาธรเนี่ยฮะ เอ่อเอาไปจัดสวนแบบไหนจะเหมาะสมนะฮะ ก็จะเป็นสวนแบบร่มเงานะฮะ หรือว่าเพราะว่าเป็นต้นไม้ตระกูลไอเป็นประเภทนะฮะประเภทกลางฮะกลางเกือบใหญ่นะฮะ ก็เป็นเหมาะสำหรับที่จะปลูกทั่วไปนะฮะ ปลูกที่ สถานที่ รีสอร์ท สถานที่สวนสาธารณะ หรือบ้านบ้านหลังใหญ่ๆนะฮะเพราะว่าเนี่ยถ่ายดูกิ่งก้านมันจะไปไกลมากนะฮะเนี่ย กิ่งก้านมันจะไปแต่แต่ดีไซน์ดีนะครับเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย กิ่งกึ่งมันแบบโค้งไปโค้งมานะฮะ เนี่ย กิ่งจะโค้งไปโค้งมาแต่ถ้าคนชอบความคลาสสิกของต้นเนี่ยฮะ จุดเด่นของมันเนี่ยสีมันจะออกสะอาดๆนะขาวๆหน่อยนะครับสำหรับแหล่งจำหน่ายต้นสาธรนะฮะก็หลักๆนะฮะทุกคลิปถ้าพูดถึงแหล่งจำหน่ายเนี่ยจะต้องมาก่อนเลยฮะ ตำบลชะอมนะฮะอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะฮะ เป็นแหล่งจำหน่ายต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะได้ยิน เขาว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะผมก็ไม่เคยไปทั่วโลกนะว่ามีจริงหรือเปล่า <laughs> เอาเป็นว่าฟันธงแค่ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วกันนะตำบลชะอมนะฮะหรือว่า จังหวัดปราจีนก็มีนะฮะบ้านดงบังนะฮะ ก็ลองไปดูกันฮะเป็นแหล่งเขาเรียกว่าไม้ล้อมนะฮะสำหรับผู้ต้องการปลูก ต้นไม้วันเดียวโตนะครับ ก็ ก็ต้อง เออเขาเรียกว่า ปลูกไม้ล้อมนะฮะให้มันเอาต้นใหญ่มาปลูกเลยฮะแต่ถ้าใครอยากจะ ปลูกต้นเล็กนะฮะแหล่งจำหน่ายกล้าไม้ก็มีฮะศูนย์เพาะชำแต่ละจังหวัดก็มีนะฮะหรือว่า จะเป็น แหล่งจำหน่ายทั่วไปคือมันก็จะกระจายอยู่เยอะมากครับเดี๋ยว ถ้า อี พี ต่อไปนะฮะเราจะไปเจอแหล่งที่เป็นเป็นแหล่งเพาะชำที่ชัวร์แน่นอนนะฮะ แล้วมันจะมีราคงราคาบอกรายละเอียดเบอร์โทรสั่งสั่งอะไรกันได้นะฮะตอนนี้ก็เริ่มออกฝักแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่แก่นะฮะเนี่ยครับแหล่งจำหน่ายนี่ก็สำคัญนะแต่ ช่องทางการจำหน่ายทุกวันนี้ก็ นั่นแหละฮะ ทางออนไลน์ฮะตอนนี้ก็กำลัง กำลังเขาเรียกว่าพัฒนากันฮะอาจจะได้สั่งทางออนไลน์ได้ ในวันข้างหน้านะ <laughs> สำหรับต้นไม้ล้อม แต่ว่าถ้าเป็นต้นไม้เล็กต้นไม้กล้าเนี่ยก็ก็อาจจะมีเลยฮะแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้แพร่หลายนะฮะแต่เราก็ลองไป search ดูก่อนครับในอินเทอร์เน็ตฮะว่ามีหรือเปล่าแต่ถ้ามีไม่มีแล้วมีไม่ไม่ครบถ้วนยังไงเดี๋ยวผมจะ นำมาฝากในวันวันหน้านะครับสำหรับต้นสาธรกับ มิติใหม่แห่งการช้อปปิ้งออนไลน์นะ <laughs> ในการสั่งเพราะสมัยนี้ก็ไม่ก็ไม่ต้องไปเดินดูเองแล้วฮะ ยกเว้นจะไปเดินชมต้นไม้ชิวๆไปครับครับผมเรื่องราวของต้นสาธรวันนี้ก็ฝากไว้ที่เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ